เดี๋ยวก่อนครับสำหรับสายเติมเกมจัดๆนะครับที่รู้สึกว่าเติมเกมในเกมเนี่ยมันค่อนข้างแบบรุนแรงมากๆเลยทำไมมันแพงอะไรขนาดนี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนโอ้โหลดแบบลดเยอะมากๆจริงๆถูกกว่าเติมเองแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไม่เชื่อลองดูราคาได้เลยครับนี่เลยฮะถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะฮะก่อนรับชมคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณน้องมาร์คนะครับหรือคุณมาร์คนะที่ส่งรหัสเข้ามาให้เรานะครับได้มารีวิวตัวละครตัวนี้ครับลูดี้นะครับท่านผู้ชมลูดี้แดงบวกนะครับผม ตัวละครตัวนี้นะครับก็แน่นอนครับว่ายังไม่มีในเซิร์ฟ global หรือเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม มีแต่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม สำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูสกิลกันนะครับท่านผู้ชมสกิลแล้วก็รายละเอียดของสกิลเนี่ยจะมาพูดให้ฟังนะครับของวันนี้นะฮะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ครับนี่เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยครับในสนามนี่ หล่อๆมากนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้เพราะอะไรเนี่ย เกิดปัญหาอะไรครับดูครับ ช่างมาแล้วกันนะ <laughs> เอางี้ไปก่อนก็ได้นะครับไม่ซีเรียส โอเคนะครับภาพในสนามก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับอันดับแรกนะครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะถ้าติดตามผมเนี่ยจะรู้ว่าแบบโหอวยลูดี้มากๆเลยนะครับ ร่างนี้เนี่ยแขนเขาได้ขาดไปนะครับเพื่อนแขนได้ขาดไปนะเท่าที่สังเกตนะครับ จะใช้ปีกนะครับแทนโล่นะครับในการโจมตีนะครับท่านผู้ชมอ่ะ จะไม่ spoil อะไรแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู skill กันคร่าวๆเลยนะครับของตัวละครตัวนี้นะครับ โอเค มาเริ่มจาก skill นี้กันก่อนเลยครับเพื่อนผมจะยึดหลักเลเวลตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่เลเวล9นะครับท่านผู้ชมเลเวล9นะฮะ โอเค สกิลนี้นะครับ cooldown อยู่ที่ 34 วินาทีนะครับ ระยะการใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ 8 เมตรนะครับ ชาร์จไปยังเป้าหมายครับในสถานะที่ไม่สามารถหยุดได้ และสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรู 310% นะครับผม Attack แล้วก็ Defense นะครับ 620%แก่เป้าหมายทั้งหมดนะในพื้นที่วงกลมนะครับ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เป้าหมายนั่นแหละนะครับ มีโอกาส 60% ที่จะทำให้เอฟเฟกต์ยั่วยุนะครับท่านผู้ชมก็คือยั่วยุมาให้โจมตีแต่รูดี้เท่านั้นนะครับ มาดูสกิลถัดมานะครับท่านผู้ชมสกิลนี้เนี่ย cooldown อยู่ที่ 27 วินะครับระยะการใช้งานเนี่ย teleport ไปยังเป้าหมายนะครับ teleport ก็คือการ warp ไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนั่นเองก็คือพุ่งไปหาศัตรูแหละเอาง่ายๆนะครับก็คือจะ warp ไปหาศัตรูเลย เป้าหมายในระยะ 4 เมตรนะครับสร้างความเสียหายที่ 310%นะครับผมแล้วก็ Defense 620 นะครับแก่เป้าหมายทั้งหมดในพื้นที่วงกลมนะครับโดยมีศูนย์กลางที่เป้าหมาย อันนี้คล้ายๆสกิลเดิมนะครับแต่ว่าคือ teleport ไปหาเลยนะครับแต่ถ้า combo กับสกิลที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะเป็นการอะไรที่โหดมากถ้าติดยั่วยุนะครับ อ่ะมาดูสกิลถัดมานะครับสกิลนี้นะครับ cooldown อยู่ที่ 26 วินาทีนะครับสร้างเอฟเฟกต์การสะท้อนกับตัวเองนะครับแล้วก็สร้างเอฟเฟกต์โล่เนี่ย 690.4% ของพลังป้องกันทั้งหมดของตัวเองเลยนะก็ซึ่งเพิ่มแบบเพิ่มเยอะมากๆเลยเพิ่มเกราะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้คร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูในเกมอีกทีหนึ่งนะครับมาดู passive ครับสกิล cooldown นะครับอันนี้ก็คือสกิลติดตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆสกิล cooldown นะครับต่อเนื่องครับสร้างเอฟเฟกต์การลดระยะเวลา debuff ให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับโอ้โห ตัวนี้นี่คือแบบเป็น sup เป็น tank damage พอได้ด้วยนะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับลูดี้แดงบวกนะครับท่านผู้ชม มาดู ultimate skill กันบ้างนะครับคือท่าไม้ตายนั่นเองนะครับมอบเอฟเฟกต์โล่ให้พันธมิตรทั้งหมด 908.8% ของพลังป้องกันนะครับโอ้โหจะพันแล้วอะและใช้เอฟเฟกต์ลิงก์นะครับ Super Sub Insight นะครับมันแปลมาอย่างนี้นะฮะ Super Soul Insight นะครับทุกคนก็สร้างความเสียหายที่ 3,100% โอ้โห ของ Attack และสถานะป่วยให้กับบอสเมื่อเปิดใช้งานนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูกับบอสด้วยนะครับทุกผู้ชมเอาละฮะ ถ้ารีวิวลูดี้เนี่ยผมว่านะสำหรับผมเนี่ยต้องมีเพื่อนพ้องซะหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้เห็นไงเวลาสกิลเขา support อะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปโชว์เดี่ยวๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โชว์เดี่ยวๆไปก่อน บอสนี่เลยนะครับอุ๊ยอันนี้สู้ไม่ไหว อ๋อมันค้างอ่ะ คือ มันค้างว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ มันเลื่อนไม่ได้เลยทุกคนสังเกตปะเห็นปะมันเลื่อนไม่ได้เลยครับ เลื่อนไม่ได้เลยไปโจมตีก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยกดอ๋อกดมุมขวาไม่ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกเข้าใหม่สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเมื่อกี้มันมีปัญหาเรื่องแบบสไลด์หน้าจอแบบสไลด์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันในเกมกันเลยนะครับผม อย่างที่บอกไปครับเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมหมุนไม่ได้นะมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมในเวอร์ชัน PC เลยนะอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลุยบอสกันเลยครับเพื่อนๆมา ผมจะกดบอสนี่แล้วกันเนาะ ผมอธิบายรายละเอียด skill ไปแล้วเมื่อกี้เนาะ นี่ครับที่จริงอันนี้จะพุ่งไปนะท่านผู้ชม เนี่ยก็จะเพิ่มเกาะเนาะ คือผมน่าจะมีเพื่อนมาหน่อยอย่างที่บอกนะครับ ผมต้องเอาเพื่อนมาหน่อยนะ จะได้เห็นการ support ด้วยนะครับ โอเคนี่ง่ายไปง่ายไป อันนี้รหัสของน้องมาร์กนะครับ โอเคไปดูเลยครับท่านผู้ชมว่าลูดี้เนี่ยมีลูดี้ในทีมเนี่ยจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างนะครับ โอ้ยเพื่อนตายไปแล้ว1ตัวครับท่านผู้ชม โอ้โห ตายไปแล้วนะครับเรียบร้อย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนะครับเก่งเกินนะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยเก่งเกินไปนะเอาง่ายๆก็คือเก่งเกินไปนั่นเอง ไปดู ulti กันดีกว่า นี่ ulti โอ้โห โอเคประมาณนี้แล้วกันครับท่านผู้ชมสำหรับลูดี้แดงบวกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูดี้แดงบวกในสนามนะครับ ถามว่าทำอะไรได้เยอะไหมผมว่าลูดี้ตัวนี้ก็คือแบบแท้งที่ดีมากๆเลยอาจจะยังไม่ดีที่สุด นะครับแต่ว่าผมว่าต้องมีในทีมไว้นะครับถ้า แบบต้องการแท้งอะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองเดินให้ดูในแบบว่าเดินเนื้อเรื่องให้ดูนะครับ โบ๊ะมาเลยครับชุดเต็มของน้องมาเขานะครับ มา อ๋อเจอบอสเหรอ อ๋อเจอบอสนะครับท่านผู้ชมพอดีเลยนะครับ โอ้โหสู้ไม่ได้เลย <laughs> ตัวแตกหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมลูดี้นะครับที่ยังไม่เข้าในเซิร์ฟ global นะฮะท่านผู้ชม ก็ถามว่าตัวแดงบวกตัวอะไรจะเข้ามาเป็นตัวถัดมานะครับผมมองว่าน่าจะเป็นลูดี้มาตัวแรกเลยถ้าแบบอ้างอิงจากเซิร์ฟเกาหลีนะครับท่านผู้ชมแดงบวกตัวแรกที่จะเข้าเซิร์ฟไทยคือลูดี้นะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าใครอยากให้รีวิวตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม